การอ่านแผนภูมิรูปภาพ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับแผนภูมิรูปภาพกัน โดยพี่และเพื่อนๆ เพื่อนเครื่องใช้ในครัว เช่น แก้ว จาน ชาม จะมาบอกและอธิบายถึงวิธีการทำแผนภูมิรูปภาพให้กับน้องๆ และน้องพลอยได้ฟังกันนะครับ แต่ระหว่างรอน้องพลอย พี่จะทบทวนการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลให้น้องๆฟังก่อนนะครับ แม่ค้าทำขนมชนิดต่างๆมาขายเม็ดขนุนหนึ่งร้อยเม็ด ขนมชั้นสี่สิบชิ้น ทองหยอดแปดสิบเม็ด วุ้นมะพร้าวสามสิบชิ้น ขนมเปียกปูนสามสิบห้าชิ้น จากชนิดขนมที่แม่ค้าทำมาขาย เราสามารถแบ่งเป็นขนมที่มีลักษณะเป็นเม็ด กับขนมที่มีลักษณะเป็นชิ้น ขนมที่มีลักษณะเป็นเม็ด คือเม็ดขนุนและทองหยอด ขนมที่มีลักษณะเป็นชิ้นคือ ขนมชั้น วุ้นมะพร้าว และขนมเปียกปูน
วันนี้แม่ค้าอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่ซื้อขนมไปรับประทานขนมชนิดไหนมากที่สุด จึงทำการสำรวจจากชนิดของขนมที่ลูกค้าสิบรายมาซื้อ พบว่ามีคนชอบรับประทานเม็ดขนุนสองคน ชอบรับประทานทองหยอดสามคน ชอบรับประทานขนมชั้นสองคน ชอบรับประทานวุ้นมะพร้าวสองคน ชอบรับประทานขนมเปียกปูนหนึ่งคน สามารถนำเสนอในรูปแบบตาราง ดังที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ การนำเสนอในรูปแบบนี้จะทำให้น้องๆทราบว่าทองหยอดเป็นขนมที่คนชอบรับประทานมากที่สุด ตามมาด้วย เม็ดขนุน ขนมชั้น วุ้นมะพร้าว ที่มีคนชอบรับประทานเท่ากัน และขนมเปียกปูน เป็นขนมที่คนชอบรับประทานน้อยที่สุด
นั่น พลอยเดินมาพอดีเลย น้องๆอย่าเพิ่งบอกพลอยนะครับ ว่าพี่ๆมีชีวิตพูดได้ พวกเราจะเซอร์ไพรส์น้องพลอยกัน เงียบก่อนนะครับ
ถ้วยสองใบ จานสามใบ แก้วห้าใบ ชามสามใบ เอาล่ะ เสร็จสักที เดี๋ยวจะได้ไปทำการบ้านต่อแล้วล่ะ
น้องพลอยครับน้องพลอย
เอ๊ะ เสียงอะไรนะ ดังมาจากในตู้
สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่จาน
ไม่ต้องตกใจไปนะครับ พวกเราเห็นน้องพลอยกำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกเราอยู่ ก็เลยอยากจะช่วยน้องพลอยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะนี่คือสมุดบันทึกของพลอยค่ะ ถ้วยสองใบ จานสามใบ แก้วห้าใบ ชามสามใบค่ะ
ครับน้องพลอย สรุปแล้วคุณแม่มีภาชนะกี่ชนิดครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชนิดค่ะ
แล้วน้องพลอยทราบไหมครับว่าภาชนะชนิดใดมีจำนวนมากที่สุดและน้อยที่สุดครับ
อืม แก้วค่ะแก้วมีทั้งหมดห้าใบค่ะ ส่วนภาชนะที่มีจำนวนน้อยที่สุด คือถ้วยค่ะมีจำนวนสองใบค่ะ
เก่งมากครับน้องพลอย แต่พี่มีวิธีที่ทำให้น้องพลอยสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
จริงเหรอคะ พลอยอยากตอบได้เร็วกว่านี้เหมือนกัน
น้องพลอยเคยได้ยินคำว่าแผนภูมิรูปภาพหรือเปล่าล่ะครับ แผนภูมิที่นำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพแสดงจำนวนสิ่งต่างๆเราเรียกกันว่าแผนภูมิรูปภาพครับ เช่น ข้อมูลจำนวนภาชนะของคุณแม่ที่น้องพลอยได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้นั้น เราสามารถนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้แบบนี้ครับ ถ้วยสองใบ แทนด้วยรูปภาพถ้วยจำนวนสองใบไปเลยครับ เช่นเดียวกับจาน แก้ว และชาม เราก็นำรูปของภาชนะเหล่านี้ในจำนวนที่เท่ากับจำนวนจริง มาแทนลงในแผนภูมิเลยครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ารูปภาพหนึ่งภาพจะต้องแทนจำนวนของหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่เรามีข้อมูลจำนวนมาก เราอาจให้รูปภาพหนึ่งภาพ แทนจำนวนสิบหรือหนึ่งร้อยก็ยังได้นะครับ แต่อย่าลืมข้อความใต้แผนภูมิที่เราเรียกว่าข้อกำหนด เพื่อบอกให้รู้ว่ารูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนของจริงเท่าใดนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยทีเดียว เห็นหรือยังครับน้องพลอย ดูง่ายกว่ากันเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ
อะอะ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลย คือน้องพลอยอย่าลืมเขียนชื่อแผนภูมิกำกับเหนือตัวแผนภูมิ เพื่อบอกให้รู้ว่าแผนภูมินี้แสดงอะไรด้วยนะครับ
สรุปแล้วส่วนประกอบของแผนภูมิรูปภาพมีสามส่วนคือชื่อแผนภูมิตัวแผนภูมิและก็ข้อกำหนดใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องพลอย
อ้าว ทำไมแผนภูมิรูปภาพกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วล่ะคะ อย่างนี้จะยังถูกต้องตามหลักการเขียนแผนภูมิอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องตกใจไปครับน้องพลอย แผนภูมิรูปภาพนั้นสามารถวางในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ครับ ไม่ต้องห่วง พลอย
อุ๊ย พ่อเรียกแล้ว ไปก่อนนะคะพี่ถ้วย จาน แก้ว ชาม
วันนี้พ่อไม่ค่อยสบาย พลอยช่วยรดน้ำผักในแปลงแทนพ่อทีนะลูก
ได้เลยค่ะพ่อ พ่อพักผ่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวพลอยจัดการให้เองค่ะ
อ้าวน้องพลอย ทำไมวันนี้คุณพ่อไม่มาล่ะครับ
พอดีคุณพ่อไม่สบายค่ะ เลยให้พลอยมาช่วยรดน้ำแทน ว่าไปแล้ว คุณพ่อก็ปลูกผักไว้หลายชนิดเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับน้องพลอย นอกจากแครอทแล้ว คุณพ่อยังปลูก
กะหล่ำปลีค่ะ
คะน้า ผักกาดขาวด้วยค่ะ
พลอยลองนับสิครับว่าพี่และเพื่อนๆแครอทมีทั้งหมดเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มีทั้งหมดสามสิบค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วฉันล่ะ พลอยรู้ไหมว่าฉันและเพื่อนๆมีทั้งหมดเท่าไหร่
หนึ่ง สอง สาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มีทั้งหมดยี่สิบค่ะ
พลอยลองนับสิจ๊ะ ว่าฉันและเพื่อนๆมีทั้งหมดเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ มีทั้งหมดสี่สิบค่ะ ตาฉันบ้างแล้ว พลอยลองนับซิว่า ฉันและเพื่อนๆ มีทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม อืม สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ มีทั้งหมดห้าสิบค่ะ พลอยรู้จำนวนพี่ๆทุกคนแล้ว พลอยทำเป็นแผนภูมิรูปภาพดีกว่า จะได้ไม่ลืมจำนวนพี่ๆของแต่ละคน พี่แครอทคะ พลอยมันนึกดูแล้ว กระดาษต้องไม่พอกับจำนวนพี่ๆ ถ้าพลอยวาดพี่ๆแต่ละคนลงไปแน่ๆเลย พลอยจะทำยังไงดีคะ
ไม่ยากเลยครับ น้องพลอยสังเกตว่าพี่ๆแต่ละคนลงท้ายด้วยจำนวนสิบพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่แครอทมีสามสิบ พี่กะหล่ำปลีมียี่สิบ พี่มะเขือเทศมีสี่สิบ และพี่มะนาวมีห้าสิบค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ น้องพลอยก็ให้รูปของพี่ๆแต่ละคนหนึ่งรูปแทนจำนวนสิบจำนวนได้เลยครับ
ขอบค่ะพี่แครอทแบบนี้กระดาษพอแน่ๆ พลอยจะเริ่มทำแผนภูมิรูปภาพเลยนะคะ เพื่อนๆ ช่วยพลอยเติมแผนภูมิรูปภาพจำนวนผลไม้ในสวนทีนะคะ ส้ม หนึ่งร้อยห้าสิบผล มะละกอ ห้าสิบลูก มังคุด หนึ่งร้อยผล ชมพู่ สองร้อยผล คราวนี้เพื่อนๆ ลองช่วยพลอยดูแผนภูมิแสดงเครื่องดื่มที่เพื่อนๆในชั้นเรียนของพลอยชอบ แล้วตอบคำถามนะคะ
เอ๊ะ นี่คุณพ่อมีแผนภูมิรูปภาพสำหรับแสดงจำนวนสัตว์ที่พ่อเลี้ยงไว้ในฟาร์มด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆ มาช่วยพลอยอ่านแผนภูมิของคุณพ่อกันค่ะ พลอยลองนับสัตว์ที่พ่อเลี้ยงไว้ในฟาร์มดูนะคะ จากรูปหนึ่งรูปแทนจำนวนสัตว์ห้าตัว เพราะฉะนั้นในช่องวัวมีรูปวัวสองตัว จะได้วัวห้าตัว สิบตัว ในช่องไก่มีรูปไก่ห้ารูป จะได้ไก่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าตัว ในช่องเป็ดมีรูปเป็ดห้ารูป จะได้เป็ด ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบตัว ในช่องปลามีรูปปลาสี่รูป จะได้ปลา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบตัว ในช่องแกะมีรูปแกะสามรูป จะได้แกะ ห้า สิบ สิบห้าตัว อืม พลอยว่าเรามาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ
ตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหมเอ่ย เพื่อนๆของพลอยเก่งกันทุกคนเลยนะคะ พลอยคงต้องเอาคะแนนแบบฝึกหัดที่ได้นี้ไปอวดคุณพ่อคุณแม่หน่อยแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ